รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย 168 ร่วมกับ Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข เครื่องดื่มตาช้าง เครื่องดื่มเอสโคล่าเอสสุดขั้วในแบบของคุณถั่วลิสงกรอบตาโกแก่ มันทุกเม็ด มันทุกเม็ด หมักด้วยวิธีธรรมชาติ มั่นใจซอสปรุงรสฝาเขียวตาเด็กสมบูรณ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมมาขอต้อนรับสู่รายการคู่ท่องเที่ยว BUDDY TRIP นะสัปดาห์นี้นะครับ ช่วงสวัสดีประเทศไทยนะครับ ก็คงยังอยู่ที่ตลาดก้งโค้งนะท่านผู้ชมทางบ้านคงทราบนะครับ ว่าตลาดก้งโค้งเนี่ยประวัติความเป็นมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าได้พี่กุ้งคนสวยของเราเนี่ยเจ้าของตลาดเนี่ยเป็นคนบรรยายแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าตลาดก้งโค้งเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นอะไรมาก่อน สัปดาห์นี้มาติดตามต่อดูซิว่าภายในตลาดก้งโค้งเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นสินค้าหรือเป็นของนะฮะที่ขายภายในตลาดเนี่ยย้อนถึงในอดีต เพราะคนเราเนี่ยจะมีอดีตจะมีอนาคตได้ต้องมีอดีต ปัจจุบันอนาคต รวมไปถึงนะครับช่วงที่ท่องเที่ยวทั่วไทยก็ไปดูต่อซิว่าของเล่นของคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยครั้นเมื่อเป็นวัยเยาว์เนี่ยยังมีอะไรอีกที่ต้องการหรืออยากจะได้นะครับแล้วได้หรือเปล่านี่ไม่ทราบต้องถามผู้ชมทางบ้าน ส่วนช้างพาชิมก็พาไปรับประทานอาหารอร่อยอร่อยในตัว กรุงเทพมหานครนะในเขตชั้นในกรุงเทพมหานคร ไปทานอาหารอร่อยอร่อยรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับเพราะว่า แม่ร้านแต่ร้านที่ผมเฟ้นหามาเนี่ยถ้าไม่อร่อยเนี่ยผมไม่ไปแน่นอน เอาละท่านผู้ชมฮะ ก่อนจะไปก็ต้องขอบคุณนะเช่นเคยนะครับบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลจำกัดที่ได้เอื้อเฟื้ออีซูซุมิวเอ็กเอกสิทธิ์แห่งความสุขให้ผมเป็นยานพาหนะในการบันทึกเทปรายการรวมไปถึงนะครับเสาะแสวงหาสิ่งที่เป็นสาระพร้อมกับบันเทิงนำสู่ผู้ชมบ้าน ขอบคุณเครื่องดื่มเอสโคล่านะครับใครได้ลองก็รักเวอร์ถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดนะฮะสดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง ถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดนั้นเราต้องขอบคุณนะครับซีอิ๊วขาวเด็กสมบูรณ์ยำบอยุ่นนะครับแค่ใส่ใส่ผัดผัดอร่อยคูณ2หอมกลมกล่อมทุกมือขอบคุณซุปเปอร์แวร์คุณภาพที่โลกวางใจ เพราะว่าเป็นเมลามีนที่ทนความร้อนนะครับเอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวติดตามชมทางรายการในช่วงแรกดูซิว่าวันนี้ตลาดโก้งโค้งเนี่ยจะมีสินค้าอะไรบ้างที่ท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะเลือกซื้อไว้ใช้นะครับผมท่องเที่ยวทั่วไทยก็อย่างที่เกริ่นไปฮะไปดูซิว่าของเล่นในวัยเยาว์ของท่านเป็นอะไร ช้างพาชิมไปทานอาหารอร่อยอร่อยแต่ตอนนี้รับชมในช่วงแรกก่อนแล้วกันครับ เครื่องดื่มตาช้าง เครื่องดื่มเอสโคล่าเอสสุดขั้วในแบบของคุณ ถั่วลิสงกรอบตาโกแก่ มันทุกเม็ด มันทุกเม็ดหมักด้วยวิธีธรรมชาติ มั่นใจซอสปรุงรสฝาเขียวตาเด็กสมบูรณ์ สัปดาห์นี้นะสัปดาห์ที่2นะก็ยังคงอยู่ที่
ค่ะ ตลาดก้งโค้ง
ตลาดก้นโค้งนะในช่วงสวัสดีประเทศไทยนะครับก็สัปดาห์นี้เราจะมาดูซิว่าภายในตลาดก้นโค้งเนี่ยนอกจากร้านอาหารแล้วที่ผมไปชิมมาโอ้โหอิ่มท้องเลย
ค่ะ
จะมีอะไรบ้างนอกเหนือจาก อาหาร
อ๋อ ค่ะ
สวัสดีครับพี่กุ้ง
สวัสดีค่ะ
เราเจอกันแล้วนะ
ค่ะ
พี่กุ้งฮะสัปดาห์นี้จะพาไปชมอะไรครับ
ก็เอาใกล้ร้านกาแฟเลยนะคะ ก็จะเป็นร้านทอง ร้าน
โอ้เพราะทองปัจจุบันกับทองสมัยก่อนนี่คนละอย่างนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สมัยก่อนผมจำได้คุณแม่ ต้องมีเข็มขัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าคนรวยหน่อยก็เป็นเข็มขัดทอง
ค่ะ
เงินนาค
ใช่
ถ้าเป็นธรรมดาเป็นเหล็กธรรมดา
ค่ะ ก็เป็นโลหะธรรมดาใช่
คาดผ้าถุง
ค่ะ
ร้านนี้เป็นของพี่กุ้งเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะ ร้านทองเราเนี่ยชื่อว่าร้านทองปลอม แม่ทองปลอม
แม่ทองปลอมอ๋อทองของปลอมแต่เรียนแบบสมัยอ๋อ
ทอง ทองโบราณค่ะ เป็น ทองเลียนแบบทองโบราณค่ะ เพราะว่าสมัยเนี้ยใส่ทองจริงมันก็อันตรายนะคะ
อันตราย
แต่ว่าเราก็ยังอยากจะอนุรักษ์ช่างทองที่ยังทำฝีมือเป็นทองโบราณอยู่ แต่โดยใช้เป็นทองเหลือง มา
เพราะว่าวัตถุประสงค์เนี่ยเราไม่ได้ส่งเสริมให้คนแบบฟุ้งเฟ้อ
ใช่ค่ะ
แต่อยากจะอนุรักษ์ วัฒนธรรมฝีมือใน่การทำทองของทองโบราณ
ฝีมือใช ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็เลยว่าแปลงจากทองจริงมาเป็นทองเหลือง แต่ชุบน้ำทอง 100% แล้วมันก็ไม่ลอกไม่ดำ
เหรอ
ค่ะ
โอ้นี่มากินกาแฟที่สามแยกกาแฟสดตลาดก้งโค้ง
ค่ะ แล้วก็เดินตรงข้ามไปก็เจอร้านทองแม่ทองปลอม สาขาตลาดก้งโค้งค่ะ
อ่ะเราไปเลยไหม
ได้ค่ะ
ไปเลยครับผมขออนุญาตฝากขนมไว้ที่นี่ฮะ
ได้ค่ะ
เชิญครับ อ้าวท่านผู้ชม
เนี่ยค่ะ
เข้ามาในตลาด
มาถึงแล้วที่บอกว่าจะพามาเที่ยวร้านทองนะคะ
แล้วนะ อ๋อ
ป้ายยังไม่เสร็จเพราะอันนี้เพิ่งไปเปิดเองเนี่ยค่ะ ร้านทองแม่ทองปลอม สาขาตลาดก้งโค้งป้ายเขาก็บอกเอาไว้
ครับ หัตถกรรมเครื่องทองโบราณเลียนแบบทองแท้เดี๋ยวให้ดูครับ
เครื่องทองโบราณเลียนแบบ ค่ะ
นี
นะคะ เลียนแบบทอ่งแท้มันก็คือทองปลอม
ก็คือทองปลอม
<chuckles>
นี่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 ฮะนี่นี่นี่
ค่ะ
นี่140 บาทโอ้โหถูกมากอันนี้เป็นนาค
140 ค่ะ
สำหรับคนที่ระดับล่างหน่อยแต่ทองนี่ก็คนนี่อันจะกินอันนี้ก็เงินทองเงินนาค
ค่ะ
เด็กเปียกนะฮ่อตากล้องผมบอกว่าเห็นแล้วต้องโดนอันนี้หนัก5 บาทก็อันนี้ก็แค่450 บาทนะฮะตากล้องอยากซื้อก็ซื้อนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีใครบังคับนะฮะ ครับนี่ก็อันนี้เป็นต่างหูโบราณ นี่ต่างหูโบราณก่อนไปติดตามชมนี่ผมอยากให้ชม รายละเอียดจริงๆเพราะว่าเหมือนเพราะว่าผมเนี่ยสัมผัสเพราะว่าที่บ้านอากงอาม่าขายพวกนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ
อยู่ตรงแถว เขาเรียกว่าสะพานเหล็ก
อ๋อค่ะๆอันนั้นก็แหล่งเพชร
นี่ แหล่งเลยแหล่งเพชรเลยนี่ฮะ
แหล่งเพชร
แต่ท่านผู้ชมฮะนี่สร้อยคอใช่ไหมฮะสมัยก่อนนี่ก็
ค่ะ
เหมือนกับนี้นะสมัยก่อนเด็กผู้หญิงนะ ป้ารวยใช่ไหม เพราะว่าอันนี้ไม่ทะลึ่งนะจะมีกระปิ้งใช่ไหม
ค่ะ ใช่ๆ
ปิดถ้าคนมีตังเนี่ยผมจำได้เลยเพราะว่าที่บ้านขายเลยมีคนมาซื้อกับอากงเลยบอกว่าเอากับเนี่ยไปให้เด็กปิ้งทอง
กระปิ้งทอง ใช่ๆ
ถ้าคนแบบว่าไม่มีฐานะลูกชาวบ้านก็เป็นธรรมดา
โลหะธรรมดาเขาก็มีตั้งแต่เงินนาคทองคำกันตามฐานะเลย
โลหะธรรมดา ใช่ใช่ใช่จำได้เลยงี้แหละนี่แหละนั่นแหละนี่นะเรามาเห็นในอดีตแล้วก็
ค่ะ แล้วนึกถึง
นึกถึงนะพูดว่าอะไรที่เป็นอดีตนะมันทำให้คนหวนนึกถึงนะเขาถึงบอกว่าอย่าไป
ใช่ๆแล้วจะมีความสุข
รันทดกับอดีตอย่าไปกลัวอนาคตอย่ารันทดกับอดีตเพราะอดีตที่บางสิ่งที่ไม่อยากจะไปรันทดกับมัน เก็บอดีตที่ดีๆไว้แล้วก็อย่าไปกลัวอนาคต
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมพี่กุ้งเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ เด็กๆมาที่นี่บาทหนึ่งก็มีความสุขได้นะคะวิ่งมาหาลูกแก้ว
มีความสุขนี่ อันนี้ <laughs> อะไรฮะน้ำเต้าปูปลา
ปูปลา
แหมอันนี้ลูกอม อันนี้เป็นเนี่ยทันเลยเนี่ยทอดฮิตเลยหมักฝรั่งบุหรี่
บุหรี่ปลอม
เป็นหมักฝรั่ง
ที่นี่ขายแค่กล่องละ3 บาท
นี่ก็อันนี้ก็ทันนะเนี่ยแฮกโต
เล็กเล็กดีรสโต
เล็กเล็กเล็กดินแล้วโตนี่เนี่ยอันนี้ทัน
ค่ะเล็กดีรสโตลองชิมได้นะคะ
เหรอ นี่พี่เขานั่งนับตังค์เลยสวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กินแล้วอมแล้วแบบนึกถึงสมัยนะ
ค่ะเหมือนถึงสมัยเด็กๆของเรา
สมัยก่อนโคตรฟางจำได้เลยอมแบบปุ๊บกลายเป็นทั้งหลังเป็นน้ำตกวู้ลงมาเลย
อา ใช่ๆๆในโฆษณา
เอาละวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่กุ้งมากขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้ตลาดนะครับเป็นที่นิยมของ
ขอบคุณค่ะ
นักท่องเที่ยวนะทั้งชาวไทยชาวต่างชาติทั้งจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็จังหวัดไกลๆนะครับเดี๋ยวให้พี่กุ้งฝากเชิญชวนหน่อยครับว่าตลาดก้งโค้งเนี่ยมาแล้วได้อะไรบ้าง
อ๋อ อ๋อค่ะก็ยังไงก็จะฝากไว้นิดหนึ่งว่าตลาดเป็นตลาดที่เป็นตลาดชุมชนที่ไม่ได้เน้นธุรกิจนะคะการเดินทางก็ไม่ยากอะไรนะคะอยู่ระหว่างวัดพนัญเชิงกับพระราชวังบางปะอินของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเปิดทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการ9โมงเช้าถึง4โมงเย็นซึ่งพวกเราก็พยายามรักษาภาพบรรยากาศโบราณของอดีตที่เคยเกิดขึ้นในสถานที่เดิม เขาขอเชิญชวนทุกท่านว่ายังไงก็แวะเวียนมาให้กำลังใจชุมชนเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดท่านใดดูแล้วอยากจะมาจัดงานเวดดิ้ง
อ๋อค่ะ
ก็ได้นะครับ
จัดพิธีสมรสแบบไทยโบราณก็ไม่แพงราคาเริ่มต้นที่
ไทยโบราณ 9,900 ติดต่อพี่ได้ที่เบอร์อะไรครับ
ค่ะก็035728286 หรือ 0891078443 เปิด Google ก็ได้นะคะตลาดกุ้งโพงค่ะ
เอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะแล้วพบกันในช่วงหน้าช่วงช้างพาชิม
ค่ะ
ไปหาอะไรทานอร่อยๆดีกว่านะเพราะว่าเดินมาทั้งวันละหิว2
ค่ะ
สัปดาห์พักสักครู่ครับ